สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเช้านี้มาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็เปิดที่ลบนะครับ 61312 นะครับ 61312 สำหรับเมื่อวานนี้ไม่มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ วันจันทร์อุตส่าห์เปิดตัวอย่างสวยงามนะครับ ก็ต้องขออภัยครับ วันจันทร์เจาะทั้งเช้าทั้งบ่าย วันอังคารเดสโมเร่ทั้งเช้าทั้งบ่าย แล้วก็เช้า 21 บ่าย 12 ครับทำไปได้นะครับ เช้านี้เปิดที่ลบครับ จับที่ลบนะครับ เดินสู่ที่จับได้ชอบอะไรเอ่ย ชอบ 7 ครับ และคิดว่า 7 น่าจะมากับ 8 นะครับ ท่านใดชอบเลขที่ผมวาง จัดนะครับ ไม่ชอบผ่านนะครับ เนาะเดินสุด 7 และคิดว่า 7 น่าจะมากับ 8 ครับ 2798 ครับ 2798 9827 นะครับ 6758 ครับ 6758 5867 แล้วก็ 9872 ขอประทานโทษครับ เอาไปแล้ว 8738 อ่าฮะ 7 มากับ 8 8 มากับ 7 ครับร้อยมัด 8 เข้าไปครับ ถ้าถูกใจสวยเอ้ยจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบเอ้ยไม่สวยเลย ไม่ต้องตามนะครับ 3 ตัวครับ ใครอยากแตกตรง เอา 8 ไปมัดครับแล้วเล่น 3 กลับ 6 กลับนะครับ 11 โมงไม่เกิน 10 นาทีครับ รู้ผลครับสำหรับฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ